ทรัพย์สมบัติแห่งเมืองบาดาลช่างมากมายเหลือเฟือมหาศาลนะคะอันนี้เราลูกหลานเราก็ ขอ สมบัติจากท่านได้นะคะถึงเวลาถึงเวลาแล้วที่เรานะคู่ควรแล้วก็ได้สมบัติเหล่านี้มานะคะเพราะเราคู่ควรค่ะ เพราะจึงคู่ควรกับสมบัติที่มีมากมายมหาศาล เบิกบุญเบิกทรัพย์เบิกสมบัติทุกอย่าง เบิกเงินเบิกทอง ชฎาก็มีนะคะเป็นเอ่อ เขาเรียกที่กษัตริย์ ใช้ แล้วก็ใส่นะคะ อันนี้แก้วสารพัดนึกนะคะมีพลังมากมายเลยนะคะ